ผ่านมา 22 ปีก็ยังไม่คิดมีภรรยา บ้านศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ครองโสดวัย 53 ปี ก้าวเข้าสู่เลข 5 แล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ แท่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อไม่นานนี้ แต่เท่าที่ส่องในอินสตาแกรมแล้ว ก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดเหมือนดาราคนอื่นๆ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะอยากจะฉลองเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหม ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงอมรินทร์ทีวี ได้เจอหนุ่มแท่งก็เลยขอถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาสักหน่อย ถามว่าเป็นยังไงบ้าง และอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมวันเกิดปีนี้ แท่งได้ตอบว่าสิ่งที่อยากได้ก็ได้ไปแล้ว ก็คือการซื้อบ้าน วันเกิดปีนี้ก็ได้ซื้อบ้านให้ตัวเองเรียบร้อยแล้ว มีความสุขมาก มีบ้านเป็นของตัวเองมันที่สุดแล้ว ถามว่าราคากี่หลัก แท่งได้เผยว่าธรรมดาครับ บ้านเล็กๆ ถึง 10 ล้านไหม แท่งเผยว่าถึงครับ ถามต่ออีกว่าเป็นเงินเก็บตั้งแต่เข้าวงการเลยหรือเปล่า แท่งได้ตอบว่าทำงานมาไม่เคยเก็บ และไม่เคยคิดว่าจะมีบ้านเลย เพราะเราคิดว่ามีบ้านอยู่กับแม่แล้ว แต่ตอนหลังก็คิดว่าน่าจะมีอะไรเป็นของตัวเอง ที่ไม่ใช่ของครอบครัว ที่ทำงานมาตลอดหลายๆปี พอมาปีนี้ก็เป็นปีที่ดี ทำสำเร็จแล้ว ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ทำให้กับตัวเองได้ เมื่อถามว่ามีบ้านแล้วจะมีครอบครัวไหม แท่งได้บอกว่า อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะหนักกว่าบ้านหรือเปล่า แต่อายุเข้าเลข 5 แล้วก็คงไม่มีแล้วใช่หรือเปล่า แท่งได้บอกว่า ใช่ ไม่ได้คิดแล้วครับ แล้วเพื่อนๆไม่เป็นห่วงเหรอ ว่าแก่มาใครจะดูแลเหรอ แท่งได้ตอบว่า อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ต้องวางแผนแก้ไข ว่าจะทำยังไงตอนแก่ครับ แสดงว่าตอนนี้ต้องสุขภาพดีไว้ก่อน อีกอย่างคือต้องมีตังค์เยอะๆ เก็บไว้เยอะๆนะครับ อย่าประมาท ถามต่ออีกว่าเราเห็นทั้งพี่กบทรงสิทธิ์ มอส มีครอบครัวมีลูกกันแล้ว ไม่มีความคิดอยากมีครอบครัวบ้างไหม แท่งเผยว่าเราก็วิเคราะห์ว่าเขาพร้อมไหม เขาพร้อมคุณแม่เขาก็มั่นคง มีงาน ตัวเขามั่นคง อันนี้คือเขาสมบูรณ์ว่ามีได้ ส่งเสียและประคองลูกไปถึงฝั่งแน่นอน ผมคิดไม่เหมือนคนอื่น อาชีพยังเป็นฟรีแลนซ์ มีละครเดี๋ยวไม่มี งานมีบางช่วง เราก็คิดว่าเราจะดูแลใครได้มีคุณภาพไหม เราก็ให้ข้อคิดนี้ไปถึงทุกคนด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนพอมีลูกแล้วมีปัญหา อยากจะมีอย่างเดียว แต่ไม่มีกำลังเลี้ยงดู อันนี้มีทำให้ประเทศไทยเกิดปัญหา การมีเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วดูแลไม่ทั่วถึง คิดมากไปหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดอย่างนั้น อยากให้ลูกมีคุณภาพ ไม่อยากให้ลูกมาพูดตอนหลังว่าพ่อแม่ไม่มีทุนมาให้เลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ที่คนรู้จัก เราก็อยากให้มันออกมาดี ผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับว่าชีวิตของผมจะมาไกล ไกลออกไปเรื่อยๆ หลังจากที่กิ้งไว้ก่อนโด่งดังพอสมควร ผมก็มีละครเรื่อง รักในรอยแค้น เล่นคู่กับนุสบา เป็นละครดราม่าเข้มข้นที่คนพูดถึงกันเยอะมาก หลังจากนั้นก็มีละครเรื่อง เพื่อเธอ เล่นคู่กับแหม่มแคทลียา ละครออกมาคนก็ติดตามกันมาก ต่อมาผมก็มีละครเรื่อง หยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้า ซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จมาก จนหายไปพักหนึ่งก็มีละครเรื่อง หงส์เหนือมังกร เล่นคู่กับมาชา ต่อมาก็เรื่อง ตะวันตัดบุรพา เล่นคู่กับติ๊กเจษฎาภรณ์ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จทั้งสองเรื่อง